นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องคบกับแฟนมาสิบปีและเขาก็ไปแอบคุยกับผู้หญิงในเกมจะทำยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าเราคบกับแฟนมาสิบปีเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วครั้งหนึ่งเราจับได้ว่าแฟนคุยกับผู้หญิงในเกมตอนแรกแฟนก็บอกว่าไม่มีอะไรพอสักพักแฟนเปลี่ยนรหัสโทรศัพท์และแอบไปคุยกับผู้หญิงคนเดิมในเกมอีกเราควรไปต่อหรือพอแค่นี้เมื่อสถานการณ์มันบ่งบอกให้เราต้องทำบางสิ่งนั่นหมายความว่าเหตุการณ์เปลี่ยนความรู้สึกเราก็เปลี่ยนตามแต่แล้วสิ่งที่เราต้องถามตัวเองนั่นก็คือเราคบกับเขาเนี่ยเราคบเขาเพราะอะไรแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเขาแค่คุยกับผู้หญิงในเกมผมไม่ได้บอกว่าให้เราอนุญาตหรือไม่อนุญาตแต่เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าเรามีสิ่งที่อยู่เบื้องหลังในสิ่งที่เราตัดสินใจหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เบื่อเซ็งเหงาหรือว่าเราก็มีคนใหม่เหมือนกันสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่มีใครเลยแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นการกระทำที่รับไม่ได้การออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไรขอแค่เพียงเรามีเหตุผลในการตัดสินใจในทุกๆครั้งถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเหตุผลอะไรเลยผมก็อยากให้ทุกคนมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สนับสนุนในการตัดสินใจในครั้งครั้งนี้เราอย่าพยายามที่จะทำอะไรตามอารมณ์โดยส่วนเดียวโดยให้เราลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคนเราไม่มีใครดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้เราจะเลิกกับแฟนคนนี้ไปอีกคนนึงเราจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมากับสิ่งที่เราเคยเจออีกแน่นอนว่าเราทุกคนไม่สามารถการันตีได้เลยว่ามนุษย์ทุกคนมีความคิดที่เหมือนกันเราแค่พยายามทำความเข้าใจคนคนหนึ่งได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนมากกว่าว่าเขาเป็นคนแบบนี้และเป็นคนแบบนั้นบางครั้งการที่เขาเป็นคนแบบนี้มันก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะเป็นคนที่ดีหรือไม่ดีเพียงแต่เราแค่รู้จักเขาในมุมมุมหนึ่งแน่นอนว่าเขากำลังชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมันอาจจะทำให้เราไม่สบายใจในสิ่งที่เรารับรู้แบบนี้แต่ผมก็กล้าพูดว่าในขณะที่เขาคุยอยู่มันจะยังไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นักลองดูไปอีกสักนิดนึงก็ยังดีผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าความรักไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะบอกได้ว่าคบกันนานๆแล้วเราจะลงเอยกับคนที่คบหาตอนนี้บางครั้งเนี่ยการที่เราคบกับคนคนหนึ่งสิ่งที่เราคาดหวังก็คือเราไม่อยากเลิกเราอยากคบกับคนนี้ไปตลอดแต่แล้วในความเป็นจริงชีวิตมันไม่เป็นแบบนั้นเลยสิ่งที่ผมกำลังตั้งคำถามให้ชัดที่สุดนั่นก็คือเรารู้ได้อย่างไรว่าคนคนนี้เราจะคบได้นานที่สุดสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเชื่อมโยงกันอยู่นั่นก็คือความคิดที่มีต่อกันตราบใดที่เรายังมีความคิดถึงกันใส่ใจซึ่งกันและกันและมองว่าเออคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่รักเราในสิ่งที่เราเป็นจริงๆสิ่งนั้นแหละจะเป็นตัวมาตรวัดที่สำคัญที่สุดว่าเราจะเห็นคนคนนี้อยู่ในชีวิตต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดสมมติมีคนใดคนหนึ่งเริ่มรู้สึกหมดรักหรือเริ่มรู้สึกว่ามีคนที่ดีกว่าคนนี้ผมเชื่อว่าเขาคงไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนสิ่งหนึ่งนั่นก็คือหาคนที่เขาหยุดอยู่กับเราหาคนที่เขาไม่พยายามสาะแสวงหาคนอื่นอีกต่อไป นั่นแหละจะเป็นจุด keyword หรือกุญแจที่เราจะไขความสัมพันธ์ที่ยืนยาวได้อย่างยาวนานจริงๆบางทีชีวิตก็เหวี่ยงความสงสัยมาให้เราตั้งคำถามไปว่าถ้าเราสามารถยอมรับเขาในแบบที่เขาเปลี่ยนไปแบบนี้ได้เราจะยังอยากอยู่กับคนคนนี้ต่อไปไหม ผมเชื่อว่าการที่เราคบกันสักระยะหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาแน่นอนเราไม่ใช่ฐานะเลยที่เราจะไปตอบหรือว่าไปชี้ชัดได้ว่าเราจะไม่สามารถห้ามใครสักคนหนึ่งที่ทำแบบนี้ได้เลยเราทำได้แค่เพียงยอมรับและเข้าใจสิ่งที่มันเป็นไป เรียนรู้ตระหนักแล้วก็เล็งเห็นถึงความเป็นจริงว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมใครได้รวมถึงตัวของเราเองวันนี้เรายังไม่มีปัญหาวันนี้เรายังไม่เคยคิดที่จะเรียนรู้รับปัญหานั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าคนส่วนใหญ่เวลาเจอปัญหากับตัวเองไม่ค่อยที่จะมาปรึกษาใครแต่กลับกันถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเหล่านั้นโดนกระทำแทนที่เขาเนี่ยจะไปกระทำเองเขาเหล่านั้นกลับเลือกที่จะมาปรึกษามากกว่าสิ่งที่ผมให้ข้อสรุปนั่นก็คือคนส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นผู้ร้ายในสายตาคนอื่นเรานั้นอยากเป็นพระเอกอยากเป็นนางเอกกันทุกๆคนเมื่อไหร่ก็ตามให้เราเป็นคนดีในสายตาคนอื่นนั่นแหละคือความสำเร็จหนึ่งที่มันทำให้เราเยียวยาจิตใจว่าโอเคฉันดีแล้วฉันไม่ต้องปรับอะไรมากเขาสิต้องปรับเยอะคนนั้นสิต้องปรับให้มากกว่านี้นี่คือเหตุผลว่าเราไม่ควรใช้ชีวิตแบบนี้บ่อยๆเพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นคนที่ดูเหมือนโชคร้ายตลอดเวลาแล้วก็มีคนเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่สามารถจะตอบได้เลยว่าเราจะทำยังไงกับความรู้สึกนี้ดีการเปลี่ยนแปลงมันย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของใครได้เลยรวมไปถึงตัวเราเองก็เช่นกัน นี่คือสิ่งที่มันเป็นขยายอีกแง่มุมหนึ่งนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นต่อให้เขาไม่นอกใจต่อให้เขาหมดรักหรือเหตุผลใดก็ตามนั่นคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันผมยอมรับสิ่งนี้ได้มากขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือการที่เรารับรู้ความเป็นจริงว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นแล้วก็เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกเสียจากเราทำให้มันดีที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่คนอยู่ข้างๆเราเขาสัมผัสรับรู้และตระหนักได้ว่าเราทำดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้จริงๆเรารักเขาและเรารักตัวเองในสิ่งที่มันเป็นไปนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์นี้เราไม่จำเป็นต้องพยายามจนสูญเสียความเป็นตัวเองเราไม่ต้องพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เราไม่สามารถที่จะเข้าใจอะไรได้เลยเราทำได้แค่เพียงรับรู้วันนี้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรมากขึ้นถึงแม้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรแต่เราก็ต้องฝึกฝนที่จะทำมันเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของตัวเราเองคืออะไรเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้หลังจากนี้โดยที่ยอมรับความจริงข้อหนึ่งได้ไหมนั่นก็คือเขาเคยแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่นแน่นอนว่าการที่เราจะยอมรับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อยากยอมรับเนี่ยมันยากอย่างยิ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำทุกๆคนนั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ยืนยาวเนี่ยผมเชื่อว่ามันประกอบไปด้วยบางสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการเสมอไป รวมไปถึงเราก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยากที่จะยอมรับมันจริงๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามในชีวิตสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจและตระหนักรู้มากขึ้นก็คือคนเรามีดีมีเสียคนเราไม่ดีทุกอย่างอดีตของแต่ละคนนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เรานั้นเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ด้วยปัจจุบันนี้มันมีหลายคนที่ผมพยายามรู้จักแล้วก็พยายามศึกษาเขาแต่แล้วการที่แต่ละคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปเราเปลี่ยนแปลงอยู่ในกรอบให้เราเป็นอยู่เสมอเราไม่ค่อยมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้นอกจากเรามีความคิดที่ดีมากขึ้นจากประสบการณ์แต่แล้วประสบการณ์บางประสบการณ์มันไม่ทำให้เรามีความคิดที่ดีมากขึ้นแต่มันกลับกลายที่ทำให้เรามีความคิดที่แย่ลงรวมไปถึงเรามีความคิดเท่าเดิมด้วยซ้ำไป มันหมายความว่าการที่เรามีประสบการณ์อะไรต่างๆมันไม่ช่วยทำให้ใครดีขึ้นเลยนอกจากเรานำประสบการณ์นั้นมาปรับใช้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงมาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เราเป็นจริงๆสิ่งนี้จะชี้ชัดได้มากกว่าว่าเราสามารถนำประสบการณ์ในอดีตที่เราประสบพบเจอนำมาใช้ได้อย่างแท้จริง นี่แหละคือการวิวัฒนาการของมนุษย์ทุกๆคน สุดท้ายนี้ทางนี้เราจะต้องตัดสินใจด้วยดุลพินิจของเราเองต่อให้เราปรึกษาคนอื่นมากมายสักเพียงใดในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องใช้เหตุผลและความรู้สึกของเราอยู่ดีเมื่อการปรึกษาคนอื่นมันทำได้แค่เพียงเรามีความคิดเห็นหนึ่งที่นำปรับใช้กับความคิดของเราแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวของเราเองอยู่ดีปัจจัยที่มันมีแวดล้อมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองเรื่องความรู้สึกมวลรวมเรื่องความผูกพันต่างๆนานาที่เราอาจจะไม่สามารถออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้เลยไม่ว่าอะไรก็ตามแต่แต่ผมก็ยังอยากยืนยันให้รอดูต่อไปกว่านี้อีกเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาคุยกันแล้วเขาทำมากกว่าคุยหรือเปล่าสิ่งนี้จะเป็นเพื่อการทดสอบแล้วก็นำประสบการณ์นี้มาปรับใช้ในชีวิตของเราด้วยไม่ใช่ว่าการคุยหรือการนอกใจมันจะลงเอยด้วยสิ่งที่เขาเหล่านั้นทำเป็นนิสัยหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาคุ้นชินกับมันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเข้าใจระดับหนึ่งว่าเออคนเรามันมีผิดพลาดกันได้เข้าใจแบบนี้ตระหนักแบบนี้เราจะเกิดการเรียนรู้การตื่นรู้มากขึ้นและการให้อภัยก็จะสามารถตามมาได้ในกรณีที่มันหนักมากขึ้นเราจะไม่สามารถให้อภัยได้มากกว่านี้อีกคุณแค่เดินออกมาในวันที่เดินออกมาได้นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดในการที่เราทำเต็มที่ในความสัมพันธ์นี้จริงๆผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ